와, 아름답다. สวยมาก สวยจริงๆนะคะ พามาเดินเล่นค่ะ สวยมาก บรรยากาศดีมาก ดูวิวสิ นี่คือปูซาน I love ปูซาน ปูซานสลังเฮ หลังๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปแล้วชอบอัดเป็นวิดีโอมากกว่า เพราะรูปนิ่งมันไม่มีชีวิตอะไรเลย เออ นี่จะเป็นจุดที่แบบเขานิยมมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะ เป็นบันไดที่สวย เดี๋ยวดูรูปกันว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้าง เออ ที่นี่นะคะ อ่า ก็เป็นหมู่บ้านที่มันอยู่ริมทะเลนะคะ เหมือนอยู่ตรงหน้าผาอยู่ริมทะเล นี่ ก็เป็นชื่อหมู่บ้านนะคะ อ่านว่า คินยออุล คินยออุนมุนความาอึลนะคะ นั่นก็เป็นแผนที่ค่ะ สวยมาก นี่เป็นบ้านคนหมดเลยนะคะ นั่นก็จะเป็นบ้านคนอยู่ริม อยู่กันริมทะเลอย่างนี้เลยนะ แต่ว่า เหมือนเป็นผา แล้วมีบันไดเดินลงอย่างนี้ด้วยนะคะ เป็นหมู่บ้านตลอดแนวอย่างนี้เลยค่ะ มันจะมีร้านค้ามีอะไรนักท่องเที่ยวชอบมาค่ะ บางทีก็จะเดินขึ้นเนิน เหมือนขึ้นเขาเหมือนขึ้นผาเงี้ยค่ะ เพราะเป็นหมู่บ้านที่ตั้ง ตั้งอยู่แบบ แนวริม แนวริมเขาอย่างนี้เลย นี่นะคะ ชื่อหมู่บ้าน สวยมาก แต่ซองมีไม่ได้ลงไปข้างล่างนะคะ เพราะเหนื่อย อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นมุมที่คนชอบมายืนถ่ายรูปกัน ลาก่อนนะคะ หมู่บ้านนี้ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อ่า 귀엽다
네, 맛있게 드세요.
잘 먹겠습니다 กินไอติมก่อนนะคะ มีร้านไอติมด้วย อืม อร่อยอะ มาชิซอยโอ เดี๋ยวกินก่อนนะคะ ขอกินก่อน โอ้ยลมก็ไม่ไหว อืม อร่อยมากเลย
아니, 아니, 뭐
อร่อย ตอนนี้ซองมีนะคะ ก็อยู่ที่หมู่บ้าน ซัมชอง นะคะ วิลเลจ เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อของปูซาน ถ้าใครมาปูซานแล้วไม่มาหมู่บ้านนี้นะ ก็ถือว่าไม่ได้มา ฝนเป็นฝนไล่ช้างตกไปปล่อยเดี๋ยวก็คงจะหยุดนะคะ จริงๆไม่ต้องกางร่มก็ไม่เปียกนะ อ่า จะได้เห็นด้วย เดี๋ยวยังไม่ได้ถึงจุดไฮไลท์ที่คนไปถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวถึงจุดไฮไลท์ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ดูร้านค้าทั้งหลาย ตลอดสองข้างทางนะคะ ตั้งแต่ปากทางเข้ามา นักท่องเที่ยวเต็มทั้งวันนะคะ หัวฟูไม่ไหวเที่ยวตั้งแต่เช้านะคะ เที่ยวคนเดียวตั้งแต่เช้า กัมชอนมุนฮวา มาเอ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปกันนะคะ เป็นปลา ขนาดเล็กรวมกันเป็นกลายเป็นปลาขนาดใหญ่นะคะ สังเกตดูจะเป็นรูปปลาตัวเล็กๆเล็กเรียงกันนะคะ ไปถึงหัวถึงหางเลย น่ารักมาก บางคนก็เช่าชุดฮันบกมาใส่เดินนะคะ นี่ก็จะมีร้านเช่าชุดฮันบก อันนี้ จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน เพราะว่าจริงๆต้องขึ้นไปสูงกว่านี้ถึงจะเห็นด้านบนที่เป็น บ้านสีสันทั้งหมดเป็นลูกกวาดอย่างนี้เลยนะเป็นสีพาสเทล ต้องขึ้นไปสูงกว่านี้เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ นี่เป็นจุดไฮไลท์นะคะ I love กัมชอง จุดนี้คนมันถ่ายรูปกันเยอะมาก เพราะว่าสามารถเห็น มุมหมู่บ้านทั้งหมดได้จากตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็สวยดี แต่จริงๆแล้วถ้ามองดูไปถ้าไม่ได้ทาสีนี้ก็เป็นแค่บ้านธรรมดาเองนะคะ ที่มีทางร้านค้าเยอะตอนแรกก็ไม่มีร้านค้าอะไรเยอะขนาดนี้นะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยมีร้านค้าเยอะของกินแปลกๆอร่อยๆเยอะแยะเลยนะคะ ใครมาปูซาน นะคะ ต้องมาที่นี่นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านกัมชอนมุนฮวามาอึนนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่ง ที่จะได้ภาพอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยมาก นี่ เป็นสีพาสเทลเลยนะคะ เสียดายฝนตกแล้วนะคะ มันเริ่มสลัวสลัวมันเลยไม่เห็นสีว่าเป็นสดขนาดไหน สวยค่ะ อาริมทาวเวอร์ จากตรงนั้นก็สามารถมองเห็นทะเลได้นะคะ จุดนี้ก็คือที่สุดของไฮไลท์นะคะ คนจะเข้ามานั่งแบบเช็คอินถ่ายรูปกันนะกอดเจ้าชายน้อยนะคะ Little Princess อ่า Little Prince นะคะ อ่า Little Prince นะคะ อ่า มีสุนัขจิ้งจอกข้างๆด้วย นักท่องเที่ยวรอต่อคิวกันจะมาถ่าย เต็มเลย นะ พามายืนมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่คนไม่ค่อยได้มา ถ่ายรูปอะไรเท่าไหร่นะ ก็เลยว่าง เพราะว่ามันได้ภาพมุมที่แบบไม่ค่อย ไม่ค่อย take view เต็มที่ แต่ก็มีจุดให้ยืนขึ้นไปข้างบนได้ นะ แล้วก็อันนี้ ตรงตรงจุดเจ้าชายน้อยอะคนเยอะมากเนาะ แล้วต้องมีมาคนเดียวไม่มีใครถ่าย ตอนกอดกับเจ้าชายน้อยนั่งห้อยขาได้ต้องมากับ อ่าพี่เดย์อีกรอบนึงนะคะ จุดนี้ก็เสียวนะกลัวความสูง ดีที่มีรั้วสูงกว่าเอวนะคะ ให้เกาะ เนี่ย เห็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเมืองทั้งเมือง ไม่ใช่เมืองทั้งเมืองนะ มันแค่หมู่บ้านตรงนี้นะคะ แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นทาสีอย่างนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาจะ อ่าทำให้มันบูมขึ้นมาเป็นหมู่เป็นเป็นย่านเศรษฐกิจ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจก็เลยทาสีนะคะ ไปดูประวัติเองนะคะ ว่าใครทาเอาใครทาจ้างใครมาทาอะไรกันทั้งกันทั้งแถบเลยนะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันเลยนะทำให้เศรษฐกิจคึกคัก แต่ก่อนไม่มีใครเคยสนใจหมู่บ้าน นี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากทรงมีถ่ายไปก็ต้องคอยเกาะไปด้วยนะกลัวตก อันตรายมากนะ เออ นี่คือปูซานค่ะ นี่คือหมู่บ้าน อ่า ชื่ออะไรนะ เออมอทอละชื่ออะไรแล้วนะ ลืมมอทอละ เออ หมู่บ้านกำจรคำจรคำเนี่ยแป๊บนึงนะ เอ่อกำจรกำชอนกำชอนถูกละกำชอนมุนฟามาเอินนะคะ เชิญ take view ได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องถ่ายให้ ก่อนออกจากที่หมู่บ้านนี้นะคะ ก็มา เช็คอินร้านนี้นะคะ กินอ่า Asian Lemonade นะคะหนึ่งแก้ว กับวิวสวยๆข้างหลังนี้นะคะ มีร้านน้ำร้านไอติมเยอะแยะเลย ลองเดินมาหาดูกันเองนะคะ
Mochi, yummy mochi. Want beer?
อ่า เอา
Pink?
พิงคือ อ่า귀엽다 น่ารักมาก very cute ว้าว 꽃맛이에요
딸,
단
딸기, 망고.
อ่า ว้า
Mix, mix, for dessert, for dessert. Thank you.
ขนมน่ารักน่ารักของที่นี่นะคะ ลองกินดูไม่รู้มันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ไม่มีที่วางกล้องก็มาวางตรงนี้ เดี๋ยวซองมีจะลองกินให้ดูนะคะ กล้องอยู่ตรงไหน น่ารักมากเลย มันเหมือนมันเจลลี่อะเทส มันก็เยลลี่อะเยลลี่หวานๆ แล้วก็ใส่พวก ถั่วพวกสตรอเบอรี่ นะคะ ก็เป็นเยลลี่หวานๆนะ อืม ก็ ก็มากินกันได้นะคะ ก็อร่อยแปลกแปลกดี นะ ไอเยลลี่มันไม่แปลกหรอกแต่มันแปลกตรงที่แบบ ใส่เหมือนแบบ เหมือนนมข้นเหมือนสตรอเบอรี่เหมือนถั่วเหมือนอะไรลงไปอย่างงี้ด้วยอะล่ะ อื ลองกินดูอีกรอบ ลงทุนนั่งถ่ายให้ดูเลยเนี่ย เพราะมาคนเดียวไม่มีคนช่วยถือกล้อง ถ่ายภาพมันจะไม่สวยนะคะเพราะไม่มีตากล้องนะคะ ตั้งแต่เช้าหัวฟูยังไงตอนนี้หัวก็ฟูอย่างนั้นค่ะ เออนะลมแรงมากเลยที่ปูซานนะ ก็หมู่บ้านนี้ก็เป็นทริปสุดท้ายในวันนี้แล้วนะเดี๋ยวจะกลับโรงแรมที่พักแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยเดินทั้งวันเลยนะคะ เออ เดี๋ยวพอหมดจากปูซานเสร็จนะคะทีนี้ก็จะไปเกาะเชจูต่อนะคะติดตามชม คลิปเกาะเชจูโดด้วยนะคะ เชจู นะ อ่าลงไปทางใต้ของปูซานลงไปอีกนะอันนี้โซ อันนี้ปูซานค่ะ แล้วก็ใต้ปูซานก็ลงมาเป็นเกาะออกไปจากฝั่งของประเทศเกาหลีเลยนะ ออกไปตรงนี้เลยนะลงไปใต้อีกนะเดี๋ยวจากปูซานจะต้องไปโดยเครื่องบินนะคะ ติดตามคลิปให้หมดเลยนะคะคลิปเกาหลีในวันนี้ทั้งหมดน่าจะมีประมาณ สามสี่ คลิปได้นะคะ สวัสดีค่ะ